เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถึงเวลา สวดมนต์พิเศษ ถวาย รอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์แล้วก็มหาเจดีย์แทนคุณปฐพีมหาเศวตฉัตรธรรมราชาโพสุวรรณ เมื่อวานนี้ก็ <coughs> หลวงปู่ท่านให้ จุดธูปนะ ขอขมา ครูบาอาจารย์ ทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติ แล้วเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ทำผิดพลั้งพลาดต่อกันและกันมาก็ขออโหสิกรรมกัน นะ ขอ ไม่ให้มีโทษมีเวรมีภัยต่อกัน แล้วท่านก็อธิบายเกี่ยวกับธรรมจักรกับวัฒนสูตร ถอยหลังซึ่งเป็นบทประจำของพญาราหู พญาสินทราหูนี่ต้องบอกว่า เสร็จแล้วนะผ่านไปแล้ว เป็น ทั้งดีและไม่ดี ดีก็คือ ถอยหลังไปเจอมิตร เจอคนที่เคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมาก็ ดี แต่ว่าถ้าถอยหลังไป ไปเจอศัตรูเข้าล่ะ ศัตรู หลับไหลอยู่ เขาก็จะ เข้ามา ทำร้ายเราได้เพราะศัตรูเนี่ย มันไม่มีทางจะหมดไป ขอขมา ได้เท่าที่ขอขมานะก็คือหลวงปู่ดูท่านมาเป็น สักขีพยานให้ในการขอขมาก็ถือว่าดีแล้ว สำเร็จไป นั่นหนึ่งแต่ว่า ทำมาจากถอยหลังเนี่ยมันทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ฉะนั้นก็บอกว่าพอเถอะงดได้แล้ว ฉะนั้นก็เลยวันนี้จึงตั้งแต่นี้ไปก็จะงด ธรรมจักร กับวัฒนสูตรถอยหลังฉะนั้น ตรงนี้จะแทนด้วย มงคลสูตร แล้วก็รัตนสูตร มงคลสูตร รัตนสูตร แทนธรรมจักรกับรัตนสูตรถอยหลังนะตอนเช้านี้นะเอาละ ได้เวลาแล้วนะ สวดมนต์กัน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพากมนการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังกทังสิวิจมาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาปิโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันยปราตานันเตจิระคังปันทามิสัพพโส พุทธังอาทิฏฐามิธรรมาทิฏฐิสังฆาทิฏฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังกทังสีวิมาเทรังหังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาปิโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานันยปราตานันเตจิระคังปันทามิสัพพโส พุทธังอาทิฏฐามิธรรมาทิฏฐามิสังฆาทิฏฐามิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์จตุราสีติสัสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคทังสิวิจมาเทรัง หังวันทามิทุระโตหังวันทามิทาปิโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรปตาปัจเจกานัญญปราตานันเตจิระคังปันทามิสัพพโส พุทธังอาทิฏฐามิธรรมาทิฏฐามิสังฆังอาทิฏฐา อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมุสานังพุทโธภควติ ติวาคาพะโทพุทธังสานุปวเทธาสัตติรสามธรรมสาริปุ โรตานุนาทุวิกโลโตกาสุโนปันสัมนัตเจจาวิโทพุทธัมมาสัมภังราวาคาพะโสปิติ อิราชาคาตาราสาติหังจโตโรทีนังปีสัมระโลพุสะพุทโสมานวิทาโทมสัมสัมวิสเทภะคาพุปันทูธรรมคาวาโทโนวะอวิสุนุสานุติ เยสันตาสันตาจิตตาติสรณะสรณะเอตโลกันตเรวาภุมมาภุมมาจะเทวาคุณะคณะกหานัพยาวตาสัพพกาลังเอเตอายันตุ เทวาวารกานกรรมเยเมรุราเชวาสันโตสันโตสันโตสเหตุมุนิวะรวจนังโสตุมัคคังสัมมัคคัง สัพเพสุจักวาเลสุยกาเทวาจะพระมุโน ยังอเมหิกตังปุญญังสัพพสัมปติสาทกัง สัพเพตังอนุโมทิตวาสมคาสาสเนรตาปมาทารหิตาโหนตุอารักขาสุวิเศษโต ศาสนัสสะจโลกัสสะวุฒิภวตุสัพพทาศาสนัมปิจโลกันจะเทวาราขันตุสัพพทาสัทธิงโหนตุสุขีสเพปริวาเรหิอัตโน อานิคาสุมนาโหนตุสหสัพเพยาเตภิ ยันจะทวาทสะวัสสานิจินตยิงสุสเทวกา จิตรัสสร้างจินตยันตาปิเนวชานิงสุมังคลา จักวาลสหัสเสสุทัสสุ เยวะตัตตกัง กาลังโกลาลังชาตังยาวะพรหมนิเวสนา ยังโลกานาโทเทเสสิสัพพปาปะวินาสนา ยังสุตวาสัพพทุกเขหิ มุจจันตาสังคิยานานา เอวมาทิคุณูเปตังมังคาลันตัมปนามาสหิตัมปนา มะเห เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยัง วิหารติเชตวเนนาดบินิกัสสะอาราเมอัตโคนิตราเทวตาภิกันตายรติยาภิกันตวนาเกวลกปัง เจตวนังอุภาสิตวาเยนะภควาเตอุปสังกวิอุปสมิตวาภควะโตภควตังอภิวาทิตวา เอกมันตังอัฏฐาสิเอกมันตังทิตาโคสหเทวตาภควตังคาทายะจภาสี ปะหูเทวามนุสาจะมังคลาเนี่ยจินตยุงอังคมานาโสตานังบรุยมังคลมุตตมัง อาเสวนาจะพาลานังบันติตันเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลุตมัง ปาติรูปเทสวาโสจะภุเพจกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิเจเอตมังคลุตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลุตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารสะโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตมังคลุตมัง ทานันจะธรรมจาริยาจยาตกานันจะสังโฆอานาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลุตมัง อารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังคลุตมัง คารโวจนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมัสสวนังเอตมังคลุตมัง ขันติจะโสวจัสตาสมนานัญญทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตมังคลุตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตมังคลุตมัง พุทธัสโลกธรรมเมหิจิตังยัสนกัมปติโสกังวิรจังเขตังเอตมังคลุตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัตตมปราชิตาสัพพัตตสุทิง คัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ราชโตวาโจรโตวามนุสโตวาอมนุสโตวา อัคคิโตวาอุตกโตวาปีศาจโตวาคานุกโตวากันตกโตวานาคตโตวา จนปทโรคโตวาสัทธัมมโตวาสันทิติโตวาสัต อสัพริสโตวา จันดาหัตถิอัสสามิคโคนะกุกุระ อหิวิชิกะ มานิสัพปทีปิอัจฉตะ รัชชะ สุกรมหิสะ ยักขรกาสาดิหินานาพยโตวานานาโรคโตวานานาอุปัตถวโตวาอารักขังคันหันตุ ปณิธานโตปัฏฐายตถาคาตัสสะทัสสะปารมิโยทัสสะอุปปารมิโยทัสสะปารมัตถปารมิโย ทัสสะปรมัตถปารมิโยปัญจมหาปริจจาเกติโสจริยาปัจฉิมภเวขภาวกันติงชาติอภิริกมานังปทานจริยัง โพธิวันลังเกมารวิชยังสัพพัญญุต ญาณปฏิเวท คุณเนอวัติตวาเวสาลิยาติสุปาการันตาเรสุติยามรติงปริตังกโรโตอายสมานันทัตเถรุวิยการุยติตังอุปัฏฐเปตวา โกติสตสหัสเสสุจักวาเลสุเทวตา ยัสสานัมปฏิคันหันติยัสสะ เวสาลิยปุเร โรคามนุสทุพิคสัมภูตันติปิสัมพิทัมพยังคิปมันตรธาเปสิปริตันตัมปานามาเห ยานิตภูตานิสมากาตานิภุมมานิวายานิวัตลิเกสัพเพภูตาสุมนาภวันตุทุวิสกจสุนันตุภาสิตัง ตัสมัยภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโรตมานุสิยาปชายติวาจรโตจารัติเยปริตัสมาหิเนรักตาปมัตตา ยังกินชีวิตังหิตวารังวาสเกสวายรัตนปณิตังกโนสมังติทังเตระอิทังพุทเทรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคาปตังปณิตังยตัจจกาสังยมิสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสวัติกิจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวัตินยิสุจิง สมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจิติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยภุกลาตัสตังปสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตะกรยาสุตัสสวกาเอเตสุตินาปลานิตัมปิ สังเกรตนะมิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามานาสาทเนนนิกามิโนโคตมสาสนวิเตปฏิปตามตังไคลลัทธาพุทธานิทุติปุจมานาอิทัมปิสังเกรตนะมิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะทินตะคีโลปัตวิสิโตสิยาจตุปาเตเปียสัมปกัปปิโนตตุบังสัพพิสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสติทัพพิสังเกรตนะปิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยติคัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิกิจจาปิเตโหติปุสัมปัตตารเตภวังอัตมาทิยันติอิทัมปิสังเกรตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวสตัสนะสัมปทายะตยสุธรรมาเจตาวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจิตัญจศีลปตังวาปิยทันติกิจิเยจตัวปายหิจวิมุตโตเจตจาปิธานาเนปโภกาตุง อิทัมปิสังเกรตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุตเจตสาวะปโปโสตัสสะปฏิจตายะอภปตาทิตปทัสหุตาอิทัมปิสังเกรตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วานัปปะคุมเพยถาพุสเกขิมานามาเสปติขิเวตทุมังธรรมวรังอาเทสินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราโรอนุตตโรธัมมวรังอาเทติยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายตเกปวัตนิเตขินภิจาวิรุณิชันตานิพพันติทีรายตยปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิวัตลิขี ตถาคตังเทวนุสปูจิตังพุทธังนะมัสสามาสุวัติโหตุยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิวัตลิขี ตถาคตังเทวนุสปูจิตังธัมมังนะมัสสามาสุวัติโหตุยานิตภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิวัตลิขีตถาคตังเทวนุสปูจิตังสังฆังนะมัสสามาสุวัติโหตุ อุณเกอุตกังอุทังยถานินังวัตติเอเมวะโตทินังเปตนังกัปปติ ยะถาวริมหาปูราปริปุสกรังเอเมวะโตทินังเปตนังกัปปติ ฝนตกลงบนที่นอนน้ำก็จะไหลไปในที่ลุ่มฉันใดทานที่คุณให้แล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปรตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ห่วงน้ำเต็มอย่างก็คอยเต็มเปลี่ยนได้ฉันใดทานที่คุณให้แล้วแต่โลกนี้ก็จะสำเร็จแก่เปรตชนทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน โสลาสมังคลันเจวนวโลกุตระธัมมาจตโรจมหาทีปาปัญจพุทธามามุนี เตปิตกาธรรมกันธาจกามาวจราเทวาปัญจทัสสะปเวสจังตุมังสิละเมวจะ เตระสจตุตังคานิปาเทระจัตวาสเอกเมรุสุราตตเวจันโดสุริโยตถาสัตตสัมโพชฌังคาเจวจุตสะจักวัติจาเอการสวิสนุราชาสเพเทวามังปาลสปทาเอเตมังคลเตเจนะสัพพสุสีปวันตุเม อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมเมนาพุทธตังโสโสตังพุทธปิติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนังตัณหังกาโรมหาวิโร เมตังกาโรมหายโสสรณังกาโรโลเกโตทีปังกโรทุตินตโรโกตัญโยจนะปาโมโคมะกโลปุริสัสโก สุมโนสุมโนทีโรเรวโตราติวัตโนโสภิโตกุณสัมปันโนอนุปตสีอุตโมปัสโมโลกปัจโจโต นารโทวารสารถีปทุตโรสัตตสารโรสุเมโทอปติปุกโลสุชาโตสัพพโลกาโก ปิยตัสสีนาราสโมตตัสสีการุโกตัมมาตัสสีตโมโรโตสิตโตสโมโลเกติโสโจตังวโรปุตโสโจรโตพุทโธวิสิจานุปโมสิกิสปโตสัทธาเวสุสายโกกากุสันโตสักวาโหโกนากาปโนนาโตสัตโมสุสัพพโตโกตโมสุยปุโก เตสังศิรสาปาเทวันตาวิปิสตเมวสามสเจวตาเมติสังติเสติอัสเนธาเนขมเนจาปิสัพพทา ตัณหังกระเมตังกระสรณังกระทีปังกระโกตัญญะมังคลสุมนะเรวตะโสภิตาโนมัตสีอุตมันนารัฐปทุตระสุเมธสุชาตปิยทัสสีอัตทัสสีธรรมทัสสีเสธาติสาปุสาวิปัสสีสิขีเวสภุกากุสตโกนากมนกัสสปะโคตเมนะมามิหัง โอมาทวีคงคาภุมเทวานามามิหังนะมะพุทธขอนพระพุทธคุณของพุทธเจ้าอีแบบพระองค์และคุณของแม่พระธรณี จงมารวมกันเป็นตบะเป็นพระปัจจัยข้าพเจ้ามีพละกำลังเป็นปกติเหมือนเดิมข้าพเจ้ามีชัยชนะเป็นมงคลในการทุกเมื่อเถิด มะอาอุนิสิเฮสทาวิปาสุสัตตนาคีอาปมัจจุปปัญจเปจลุกันเจวะ นวภาทาจตุเทวาอิสวาสุสุตวเสวัชราชาทีวสภุปเจตรานุวจะมีเอกยคาสังวิสุโลกุสัพพะนวเทวาสัสสติปัญจพระมาสัมปติ พุทโธนเวราชาเสพุทโธเสตาเทตรันตานโมพุทธายะปัญจพุทธานามามิหัง บุญกุศลทั้งหมดที่ได้กระทำแล้ว ในอดีตชาตินับชาติไม่ถ้วนเป็นอเนกชาติและปัจจุบันชาตินี้ ขอยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดองค์เป็นพุทธบูชาแล้วนั้นเป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก ขอพลังบุญกุศลที่อัตภาพร่างกายนี้กายสังขารนี้จิตวิญญาณนี้ดำรงมั่นคงแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุขรักษาพุทธศาสนาในสถานที่แห่งนี้ให้สำเร็จตามที่ปรารถนาด้วยเถิด ขอโยมพ่อโยมแม่แม่พระธรณี องค์ เทวดาที่รักษาตัวเทวดาทั้งหลายที่เคยยุเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางองค์เทพองค์ธรรมดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ญาติทั้งหลายในทุกวงตระกูลเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะขอให้ทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญ ที่กระทำแล้วในวันนี้ขอให้ทุกท่านนะ จง ประสบความสุขพ้นทุกข์นะประสบความสุขสุขกันทุกๆคนนะ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา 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 นะโมพรหมจักรวาลพุทธเวโนพรหมจักรวาลพุทธเวโนพรหมจักรวาลพุทธเวโนพรหมจักรวาลพรหมจักรวาลพุทธเวโนพรหมจักรวาลพรหมจักรวาลพรหมจักรวาลพุทธเว โอมณีปันหุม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 โอมณีปันเวหุม พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาลปกป้องของภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงมีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการเถิด เอาไว้พบกันใหม่เจริญพร